พ่อก็ ไม่รู้จะทำยังไง เงินก็ลงไปเยอะแล้วเกือบหมดแล้วด้วย นึกไม่ออก คิดไม่ออกจริงๆ
ป๋าครับ ผมสงสาร อากับพี่อู๊ดจังเลยครับ ที่ต้องมาหมดเนื้อหมดตัวเพราะผม ทำยังไงก็ไม่ดังสักที อา ถ้าชุดหน้าทำแล้วมันไม่ดัง อาเลิกทำเลยนะครับ ผมกลับไปเป็นไอ้แอลคนเดิมก็ได้ นะอานะ ผมไม่อยากทำร้ายจิตใจอาไปมากกว่านี้แล้ว
แล้ว ที่อาสู้ทุกวันนี้เนี่ย อาสู้เพื่อแอลนะ
ครับอา ผมรู้
อาอยากบอกแอลนะ ถึงยังไง อาก็จะสู้ต่อ ถึงแม้ว่า อาอาจจะต้องขายที่นาแปลงสุดท้ายของอาไป แต่แอลต้องสัญญากับอา ว่า แอลจะสู้กับอาด้วย
ครับอาผมสัญญา วันข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้ แต่วันนี้ ผมขอทำในสิ่งที่ผมต้องทำก่อน อาครับ ผมขอเรียกอาว่าป๋านะ เพราะว่าป๋าเป็นพ่อคนที่สองของผม พ่อคนแรก ทำให้ผมเกิดมาเป็น นิพนธ์ไพวัน แต่ป๋า เป็นคนที่ดูแลผมมา แล้วทำให้ผมเกิดเป็น ยอดรักสลักใจครับ
แอลเอ้ย ป๋าน่ะอยากจะบอกแอลตั้งนานแล้ว ว่าแอลอ่ะ คือลูกของป๋า ตั้งแต่วันแรกแล้ว ไม่ว่าแอลจะเรียกป๋ามาว่ายังไงก็ตาม แอล จำสัญญาของเราได้ไหม สัญญาที่ถูกเขียนขึ้นมา อยากจะบอกว่าเพื่อนของอามันแนะนำ มันกลัวว่าวันหนึ่ง แอลได้ดิบได้ดีโด่งดัง แอลก็จะจากป๋าไป แต่สำหรับวันนี้เนี่ย คำที่แอล เรียกป๋าว่าพ่อนี่แหละ มันทำให้ป๋าคิดว่า สัญญาฉบับนี้เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่ กระดาษเปล่าๆแผ่นหนึ่งเท่านั้นเอง มันจะไม่มีสัญญา ระหว่าง พ่อ กับลูกหรอกลูก เออ แอล เองต้องสู้นะ เราจะสู้ไปด้วยกันแอล เราจะสู้ไปด้วยกัน
ครับ